นี่คือการทำอะไร
น้ำแข็งใสครับ
กดฝาข้างบนด้วยสิ
โอ้เปิดฝา
เอ้า อันนี้มัน เล็กไปหรือเปล่า หมายถึงใบมีดมันน่ะต้องใช้เครื่องปั่นหมูหรือเปล่า
มีฝาน้ำแข็งได้ อาจจะใส่น้ำแข็งเยอะไป
เยอะไป โอ้ยเหม็นกลิ่นไหม้แล้ว
ใส่น้ำแข็ง
เช็ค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  ไหนเต้นเป็น
ใส่น้ำแข็งเยอะไป
<laughs> เขาเรียกว่าเต้นเป็นอะไรนะ
สาวเชค
บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์
ทำอะไรครับ
ทำน้ำแข็งใส
ไม่ใช่นะเสร็จแล้วเหรอ ปั่นเสร็จแล้วเหรอ
ยัง จะเอาออกตอนที่แหลกแล้วออก
ช้อนไงช้อน
ไม่จะใส่ถ้วยไหน
ถ้วยเล็กอะ
ถ้วย อันนี้ไหม
ไม่เอาก็ถ้วยสวยๆสิ
ถ้วยไหน
ก็ถ้วยแกงถ้วยอะไรก็ใส่ไป
ถ้วยแกงสวยไหม
เอามาเอาออกตรงตูดได้เหรอ
อือฮึ ก็ไม่ควรเลยเดี๋ยวไปมีดหัก น้ำแข็งใส
ใส่เลย ใส่หัวไป โอ้ย วิธีการทำสกปรกมาก
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเห็น
คนถ่ายทำไงเห็น
ใส่จะน้อยนะ
ใช่ พอแล้ว พอแล้ว ละลายหมดแล้ว เร็วๆ
นี่ก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อน
มา มา เดี๋ยวแช่ให้ โอปะ โอไหม โอปะ
แล้วออกมา
เสร็จยัง เอาอะไรบูบอยเหรอ
เอาน้ำแข็งลงมา
โอ้
มันเลือกอยู่ไหมว่าอันไหน ว่าไหนแหลกไหนไม่แหลก
ไม่ต้องหรอก เอานะกินทั้งอย่างนั้นแหละ
ไม่ค่อยแหลก
เร็วๆ เอาเถอะนะ มันเยอะไปนะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ โอ้กว่าจะได้ละลายหมดพอดี
แค่นี้แหละ
โอ้ยน่าเกลียดที่สุด อ่ะ
ใช้ได้
อ่ะ
โอ้
ไม่มีขนมปังกรอบเนาะ จะเธอไหมเนี่ย
อย่างนี้ต้องเอาน้ำออกก่อนไหม โอ้เฮลบูบอยมันหมดขนาดนี้เนี่ย
ก็ใช่ไง น่าเกลียดที่สุดวิธีการทำนี่ โสโครกมาก
ใช้ได้ ทุกเม็ด
ทำอะไรทำอะไร
มันมีติดอยู่ตูดบ้าง
เป็น อันนี้หรือเปล่าไม่ต้องหรอกเททิ้งไปเถอะ
โอ้
โอ้ หมดกัน
เตาก็ร้อน โอ้นึกว่าจะทำแป๊บเดียวนะ
<laughs> ดูขนาดน้ำแข็งใสง่ายๆยังทำแป๊บเดียว
โอ้โหน้ำ
ก็อากาศมันร้อนไง
อ่ะมา
อ่ะ อ่ะเร็ว
เฮลบอย
ดูสิเทเฮลบอยโอ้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 ยเยอะเกินเยอะเกิน
โอ้น้ำแข็งใสเนาะ
นมข้น
นมข้น
เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องหวานที่นมข้นไง เฮลบูบอยเยอะเกินเยอะมากเลย เป่าเลยเป่า
เอายัง
ทำไม่สวยเลยพอแล้ว
โอ้ ทำไมตัวเองไม่ทำล่ะทำไม่เก่ง
อ้าวเมนูวันนี้จบแค่นี้ ชิมสิ
ปิดยัง ได้ไหม
ใส่กระเทียมเจียวหน่อยไหม <laughs> สต็อปตรงไหน
ก็กดปุ่มเดิมแหละ
เอาแล้วนะ บาย